กรรมการอ้อยโอนเงินอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตัน เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังเหลือบางส่วนข้อมูลยังไม่ชัดเจน ชาวไร่อ้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนราย รับเงินแล้ว เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิม กรรมการอ้อยและน้ำตาลเผยโอนเงินช่วยเหลือให้เกษตรกรที่ตัดอ้อยสดแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเดินหน้าประสานงานทางด้านกระทรวงพลังงาน หาโรงงานน้ำตาลนะครับรับซื้อใบอ้อยยอดอ้อยไปทำไฟฟ้าเพิ่มรายได้ ในวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ที่หอประชุมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ทางด้านนายประสิทธิ์วงศาเทียม รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือทางสน.ซึ่งได้ลงพื้นที่นะครับ เพื่อติดตามแผนงานขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ให้เติบโตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้วางแนวทางลดการเผาอ้อยและรับอ้อยสดตามนโยบายของทางรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองครับ นายประสิทธิ์กล่าวว่าการโอนเงินช่วยเหลืออ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตัน ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมีการโอนเงินให้กับทางพี่น้องเกษตรกรกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งแสน ราย แต่อาจจะยังเหลือบางส่วนนะครับที่ข้อมูลยังไม่ชัดเจน อย่างเช่นนะครับรายชื่อผิด บัญชีไม่เคลื่อนไหว ส่วนแนวทางในปีนี้นะครับมีหลายแนวทางที่ใช้อยู่ในส่วนของมาตรการแรก เป็นแนวทางการส่งเสริมมากกว่า ในเรื่องการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรตัดอ้อยสดมากขึ้นจากปีที่แล้ว อ้อยไฟไหม้นะครับเหลือเพียง สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากแต่ก่อนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับมีหลายมาตรการด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจากทางธนาคารธกส ดอกเบี้ยร้อยละสองนะครับอีกสามปีข้างหน้าหรือมาตรการการตัดอ้อยสดโดยจะมีการแจ้งล่วงหน้าเหมือนเดิมนะครับที่หกสิบเก้าบาทต่อตันซึ่งต้องรอมติจากที่ประชุมก่อนนั่นเองครับ สำหรับราคาอ้อยที่ได้รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับราคาน้ำตาลที่ส่งออกซึ่งต้องบริหารทั้งต้นน้ำและปลายน้ำด้วยต้องมองถึงปัจจัยนะครับที่ตรงนี้ด้วยทางภาครัฐนะครับมองถึงการบริหารการจัดการในเรื่องของราคาน้ำตาลในอนาคตรวมทั้งการตัดอ้อยสดหรือจะใบนะครับที่จะมีทางเพิ่มรายได้ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้มีการปรึกษาในเรื่องของทางด้านกระทรวงพลังงานว่าทางโรงงานน้ำตาลนะครับที่อาจจะใช้ใบอ้อยและยอดอ้อยที่เหลือจากการตัดอ้อยสด ซึ่งจะนำไปทำไฟฟ้านะครับให้กับทางด้านกระทรวงพลังงาน โดยการที่ไฟฟ้านะครับรับซื้อในราคาที่ต่างจากไบโอแมสเพื่อนำประเด็นนี้นะครับมาชดเชยในเรื่องของต้นทุนการผลิต ซึ่งทางด้านรองเลขาธิการนะครับคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้กล่าวมานั่นเองครับ นายประสิทธิ์ได้กล่าวต่อว่าในปีนี้นะครับชาวไร่อ้อยได้ประสบกับปัญหาโรคใบขาว ซึ่งประกอบกับราคาน้ำตาลในตลาดโลกปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะไม่ดี ในส่วนของเงินบาทเองก็แข็งค่านะครับ ดังนั้นก่อนที่จะเปิดหีบในปีนี้ จะมีมาตรการในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบปีที่ผ่านมา และไม่มีการประท้วงปิดถนนนะครับ หรือปัญหาต่างๆ อย่างแน่นอนนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ